สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยนะครับผมสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 4 ธันวาคม 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 3 นะครับผม สำหรับวันที่ 3 นะครับผมแอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 1 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 1 นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผมมา 3 1 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม และก็ 1 4 นะครับผมชุดตัวเด่นนะครับผม ในรอบ พิเศษนะครับผม และก็ 1661 นะครับผม สำหรับ 1 นะครับผมในรอบปกติ สำหรับ 4 นะครับผมสายวิ่งสายรูดมา 40 นะครับผม ในรอบพิเศษนะครับผม สำหรับในรอบ VIP นะครับผมกับปกตินะครับผมแอดมินจะส่งไปทางไลน์กลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผม เมื่อวานก็เข้าเด้งๆนะครับผม 6116 และก็ 86 ในรอบ VIP นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมแอดไลน์มาได้นะครับผม TEE 2526 และก็ขีดนะครับผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับผมไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 4 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะให้อยู่ที่ 1 นะครับผม 4 แอดมินก็ชอบนะครับผมวันนี้ ถ้าจะให้ 1 4 เดี๋ยว เป็น 1 2 นะครับผม สำหรับ 1 นะผมมี 1 2 1 4 1 5 1 7และก็ 18สำหรับ 2 นะครับผม 2 3 2 4 2 5 27 และก็ 28 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 314 917 123 แล้วก็ 025 นะครับผม สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม 11 22 44 55 และก็ 88 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ